มัด
สบายดีเด้อพี่น้องอ้าวหุบขี้ดินจะหัวกันเลยย่า หุบจะหัวหมูก็หุบจะหัวตัวเอง
มัดเข่าไปใช่
โอ้โอ้
ใช่เลย
ย มัดและบนมานอนทั้งมัดทั้งไห้ในเฮือน
อืม ยา
อย่ามิวกี้อย่าหุบจะหัวกันลูกอย่า
ไต่พอใช้งมงมงมกำลังที่เข่าหู
ดีดไปซ้ำพอดีมันก็ขึ้นคือเก่าอีกแล้วค่ะ
มันตายแล้วบีบล่อมันจะตายแล้ว
ตัวน้อยๆค่ะมัด
นี่ไงเห็นไหม
เดี๋ยวตัวน้อยๆไปแปรยา
โอ้
เพียงปวดหัวบ่
ยพี่น้องมึงเด้
ตีกันละบัดนี้สิมาตีแม่ โอ้โห เมื่อในขี้ดินนะ
มาลูกโอ้ยมัด
โพดโพดินทรายปอเต็มคักเต็มแหน่อะไรเนี่ยฮะ
เจ้าบ่
เต็มเบิดหนังหัวฮะย่ามันดื้อย่าลูกย่า
ยา แล้ว
ไว้ใจว่าเอ้ยคอยโดนลูกลงตลอดเลย อย่าไปเด้อหมุดดินควยหมุดดินนะฮะ โอ้ยนี่เก่า มันตกเก็ดน้ำกระบทันเก่า มันพวมตกเก็ดมันผัดจากคันๆติ เก่าอยู่มันก็บ่แห้งแค่เทื่อแล้ว เอาไว้มาลิ่นไว้ไว้ไว้ชัยสบายดีจ้า
สบายดีลูกสบายดี
สบายดี
สบายดีไหมลูกไว้
อืมเบิดอารมณ์เลย
หายเลยนะ
หายนะอารมณ์เสียหน้าบูดบูด
สบายดีลูกสบายดีไหมสบายดีเห็นอะไรไหม ไปคนหูไว้
มิวกี้สบายดีจ้า มิวกี้ ฮันเดเดเดญาติกันโอ้ยของบุญอึดกับญาติกัน ลิ้นยังกับญาติกันโอ้ยให้พอใช้มิวกี้เอาให้พอใช้
เอ้ย
ให้พอใช้ไว้ลูกไว้ของพอใช้นะฮะ นี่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 
กระป๋องอันนี้ฮะเออเอออ่ะอ่ะอ่ะเออ
ลิ้นตัวไรก็ญาติกัน
นี่ของใครของมันนี่นี่นี่คือจะไม่ยากเลยเดี๋ยวจะไม่อยากได้กระป๋องอันนี้
ญาติทุกอย่างพี่น้อง
สวัสดีนะพี่น้อง
ฮะอาเช็ดเช็ดสิครบเลยฮะ
นี่ ย่า นี่ย่างกัดคนนี่เมื่อกี้นี่ คุณมักใหญ่นะ
จัก
เอาลูกอ่ะตัวนี้
ให้บ่หรือมัด
เอาตัวนี้เฮ็ดมัด
ลิ้นยังก็ญาติกัน เด้เด้ว้าวแล้วก็มาให้แม่หน้าบุญตุง เฮ้ยดินจะหัวแม่ละ
นี่ลูกนี่นี่ นี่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 
อยากได้ตัวนั้นพอใช้กระป๋องก็มีอยู่อันเดียวซะ
เออนี่นี่นี่เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่เอาตัวนี้ตัวนี้แม่เอ้ยงัดนี่ให้นี่เด้นี่
อยู่นำกันก็ไม่สิแล้วพี่น้องเลย
เด้ได้ของเล่นใหม่แล้ว
ไปนี่เพิ่นก็มาญาติอีกแล้วเช้านะคะ
อ่ะ
เฮ้ย ญาติกันทุกอย่าง
นี่ลูกเล่นเออ เล่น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 
เบิ่งเล็กน้อยมือใดกับพี่น้องเอ้ย อืม อ้าวเก็บเอาเก็บเอาไว้ เกือบรุดไปละ อยากเห็ดยังชี้ชี้ เพิ่นอยากกินนมนมเบิดแล้ว ป้าป้าแม่เสียไปล่างตัวนี้ไปเอาใหม่ป้าแม่ชงให้อยู่เทิงป้า อยากกินนมป้าป้าขึ้นไปเทิงป้า แม่ชงให้ใหม่นี่มันเบิดแล้วมันสิล่างสลับขวดกันเลยตัวนี้เบิดแล้วก็ล่างแล้วก็ชงใหม่ให้ น่านเหี่ยวแล้วป้าป้าป้า ไปลูกป้า ขึ้นไว้ไว้รอหับอยู่เทิงนี่นะเพราะว่าหอดขันสุดท้ายขันเทิงเพิ่นมักยืนเนี่ยเพิ่นง่ายลง กับคานขึ้น
เล่นโหน ธรรมะกระโดดโหดแต่ละคน
<laughs> คือมืด คือมืดแท้ฮะ เต้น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  มืดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พูน <laughs> เต้นเต้นเต้น
เต้นเต้น
เต้น เต้น นั่นแหละเต้นมิวกี้ฮะ เต้นหรือกระโดดอะคะ
งานสร้างแล้ว โอ้ยหิวข้าวเด้
มืด มืดแห้งเลย เต้นเต้นเต้นเด้เด้เต้นมิวกี้เต้น
สบายใจ
อ่า เต้นเต้น ซื้ออย่างยังวันนี้มันยัง เออเต้นเต้นเต้นกระจามันเลยนะฮะเต้นเต้น
เออเออ
ได้พอใช้เต้นเหรอฮะ
เต้นอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกนมมันนมมันนม
เอาไหมเมื่อกี้นมฮะ จักท่วงยังบัดนี้เห็นยังอยู่หน้าบ้าน เต้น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  เต้น โอ้
เออ
พอใช้เต้น
เออเออ
โอ้ โอ้ อ่าน อยากมาเบิ่งตัวเองเต้นอีกบัดนี้
เออ
เต้นแล้วก็อยากมาช่องเบิ่งอีก ไปแม่ไปเต้นแล้วอุ่นเอา เอา
มีบ่สายเสียบเสียบบ่
มี
ลวกนี่ว่าหิวข้าว
หิวคือกันนั่นแหละกินไข่หมูแดงนะจับจับจับกับข้าวเว้น จามละอยู่เว้นอยู่ชานเมื่อกี้ เต้นเต้นเมื่อกี้เต้นเต้น ปะ รถไฟ
เต้นไหม
เต้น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  ลิ้นละขี้ข้านเต้นละพระอ้อมชง
เต้นไหมเต้นอะไรเบิ่งไหนเต้นอะไร
เด็กน้อยเห็ดก้องอยู่เต้นเต้นให้เบิ่งหน่อยไว้เต้นป้าลุงเบิ่งหน่อยพอใช้
เต้นดู
เขาเพิ่นอยากเต้นนี่คักได้พอใช้
หัวหักเลยค่ะหัว
อะไร
เอ้ยหันบ่เต้นเฉยเอ๊ะ
เพิ่นใช้แงดแงดแล้วได้ดากเพิ่น เต้นให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยไหมมืด มืด
โอ้ย
อยากมาเบิ่ง ไปได้ไหมไปเต้นไว้ ไปเต้นไว้
เต้นเต้น
เต้นไหมมิวกี้เดี๋ยวพอใช้เต้นเลย
เต้นดีๆกว่า
เต้นขี้ข้านอันเนี้ย เขาบัดเพิ่นอยากเต้นแล้วโอ้ยเข่ากับเพลงเขาจะได้ชาวพอใช้ชาวมิวกี้บอกว่าแล้ว กระโดกกระลาดอกมิวกี้ฮะ
เต้นอะไรเต้นอะไร
มิวกี้คนบ่ค่อยเต้น
สีโชว์สีโชว์อะไรแล้วไม่ได้เลย
โชว์แมงกะลูน
โชว์โชว์ระบำทอง
<laughs> บ่มือบ่ได้ล้าง ใส่หยังนะน้ำมุกมันจะใส่วะ เว้ย เบิ่งเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นมาแต่ข้างนอก กินกิน แกะข้าวต้มพูดให้มันกินเลยขนมมุกจะมันกินหรือบ่อีนางค่ะ ต้มเผื่อลูกกินนะ พอดีพ่อเพิ่นมาเขาว่าสิพาลงมาเกลือไก่อยู่เทิงก็ดื้อเทียบไปลิ้นน้ำแต่อยู่ซานนะ
เอากินข้าวต้มไหม
กินเครื่องปรุงเครื่องปรุง
ยังร้อนๆเลยเนี่ย
มิวกี้ บุกินซ้ำบ่ลูกข้าวต้ม กัดมังบุกินซ้ำโอ้ยไก่ก็ขึ้นปุ๊บๆมาหาเกลือไก่มัน
ขึ้นนะ
พอพาขึ้นรถแล้ว
หอมหอมเลย หอมแก้มเลย หมอให้หอมไม่ได้พอไม่ได้หอมเลยนี่หอม
<laughs> เพิ่นให้หอมเพิ่น
หอมนี่หอมก่อน
หอมแก้มเพาะหอมแก้มเพาะ
หอมเลยดิ ทางนี้ทางนี้
เพิ่นให้ มันให้จะหอมมันบ่หอม
เอาหอมเลย
โอ้
เอาหอม <laughs> อีลาหอมพออีลาหอมพอ หอมหอมหอมเลย
มันอาจจะหอมมันบ่หอมเจ้า
หอมเลยอีลาหอมพอ
หอมได้ไหม โอ้ ยหมาเลย
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถป่ะ
หอมได้ไหมคำพายอยากหลุด
หอมก่อนหอมก่อน หอมก่อนหอมพอ ไป
อืม
ไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะ
เราให้เนี่ย บุพาไปเกิดละให้อ่ะ
ไปจ้ะ ไปจ้ะใช้เกือบได้เกือบได้
เกิดไปเทิงเฮือนผู้บ่ ผู้อยู่ขี้ดินผู้ดินทรายผู้เอา เอาไปเลาะ
ป้าเอาหน่อยป้าหน่อยป้าวางเถอะ
ปะไว้พอดีมันเหี่ยเออ ไปเลาะบ้านนี่มักคักดอก เอามันก่อนนะไว้มันไปจับมันไว้
โชคเขาโอ้ย
โอ้ อ๋อออกพอดีมันบาดลูกห้อยไว้แถวนี่นี่ แถวเสานี่ก่อน
ลาขี้ป่ะ ลาขี้หรือลาต้นมันเหม็น
อยากขี่บ่จักยังบ่ทันขี่มัน วานนี่ขี่ชามลบห้อยไว้ก็ระวังลูกกับควา ลงมาลงมาบ่ให้ไปดอกคนเสือลายนี่บ่ให้ไป บ่ให้มันไปน้ำดอก มันยันตก
เกิดมาใส่นะ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งนะ เบิ่ง หล่นหล่อบ้าน เบิ่ง บายบายนะแม่บาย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  บายบาย เออ
บ๊ายบาย
ขึ้นรถถีบขึ้นรถถีบลูก เออ ไก่วนอยากกินเลยพี่น้องเอ้ยเกลือไก่ก่อน โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับกันเนาะ พบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดีพี่น้อง เอาเข่าเกลือไก่ก่อน